สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้บ่าย 3 ครึ่งแล้ว มื้อนี้ครึ้มเบิดมื้อเลยครับ ช่างอินเทอร์เน็ตก็กำลังทำงานครับ ใกล้สิแล้วแล้ว
คือขนแมวอีแม่พ่อ
นี่ครับ นี่กล่องหนึ่ง อันนี้กล่องใหม่ ปุ่นกล่องหนึ่ง แล้วก็
มันมาหัวเช้าอยู่ที่
อยู่เทิงเฮือนอีกสองครับ
นี่น่ะเต็มเลยได้
ห้องเดียวมันบ่พ่อ
แล้วก็จะมีอีกกล่องหนึ่งไปพุ้นละครับ รีสอร์ทกลางนา เอ้า เจ้าของหยังใส่หูน่ะ หึ หูฟังบ่
แนวปกบ่ให้สีติด
โอ้ ว่าแต่หูฟังรุ่นใหม่ แลงพ้อกันครับ งานรับเชิญที่อำเภอ ที่ว่าการอำเภอ อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ
แม่นศาลากลางบ่
ก็ศาลากลางก็อยู่หม่องเดียวกันนั่นแหละ
ศาลากลาง
อำเภอเมืองก็อยู่ศาลากลาง
ศรีสะเกษบ่มีศาลากลาง
ศรีสะเกษไผว่าบ่มีศาลากลาง
กายมาอยู่หั่นเด้ศาลากลาง
พอสิตาไปทางใด
บ่ได้ตายเฮ็ดหยังไว้เมื่อคืนน่ะ ไปเหยียกหัว
เทิงตกรถเทิงขี้แตกมีเบิด
ขี้สัตว์
เปิดประตูลงตกรถเพิ่นว่า
เจียวโตรถท้องเสียนำบ่ ขี้แตกบ่
ขี้แตกพร้อม
โอ้ย
ครบสูตรเลย
นี่หยัง
เอาตัวที่แรงที่สุดครับ คุยกับเครือข่ายเหรอ แรงแน่นอน เพื่ออรรถรสในการรับชมเที่ยวหน้าครับ
อะไร มันกล้องแบบเดียวกัน
แม่น้อยกำลัง
มันกล้องแบบเดียวกันแต่ว่ามันอันนั้นบ่
หาผมหงอก
ปุ่มมันนั่นมันแบบเดียวกันบ่ ปุ่มมันนั่น
ปุ่มมันน่ะ ปุ่ม
จักหน่อยแองจี้ก็มา
มันก็แบบเดียวกัน
นัดบ่าย 4 โมง
ตู้ชาร์จมันล่ะ
ตู้ชาร์จกันเดียวกัน นี่ดิ
อิหยัง ผมหงอกบ่ หรือผมหยัง ผมคัน
นี่ดิ สันตู้ชาร์จกัน อันเดียวกัน
แล้วมีงานอยู่ศาลากลาง
มื้อนี้บ่ทันเห็นแดดเลยครับ แต่เช้ามานี่บ่ทันเห็นแดด โอ้ ต้นไม้กำลัง ต้นบักฮุ่งเต็มเลยครับ เอาในมาหว่านถิ่มไว้ โอ้ ออกเต็มเลย สร้างใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ เหลือจุดสุดท้าย กล่องสุดท้ายครับ อยู่รีสอร์ทกลางนาครับ ทั้งเบิดห้ากล่องครับ เดินสายมาจากในหมู่บ้านเลยครับ เป็นกิโลเลย
นี่นะมาสร้างมา แบบเดียวกันถ้าบอกป่าเลยอยู่
มื้ออื่นพ้อกันอยู่อุดรครับ มื้ออื่น
นั่นแหละ
ตั้งยี่สุนอุดร
ช่างเอาพานเอายอด
เปิดว่ามันหุกอยู่ทางนอกแล้ว มุกไงวันนี้นะ
เบิ่งอยู่ในนั้นมันคือว่ามันมีหมกอยู่ข้างหน้าข้างนอกงามงามแหมพอสร้างมาอิหยังติดแอร์แปดอยู่ พออยากเอาไปคืน
แม่น้อยกำลังลงมือเองครับมื้อนี้
ไม่ว่าแล้วเจ็บแขวหงุดหงิด
เอาถอนแข้วมาใหม่ครับหงุดหงิด ความดันปกติอยู่
ยางกับพวกนี้บอกกันใจรักไป
ยากะเฮีย
ความดันเท่าใดของเจ้า140
ยากะเฮียเพราะยา
ผลดีอยู่ครับ มื้อเช้า หมอว่าดีอยู่
ใช่ว่า
อ้าวเจ้าของว่า
บ่ดี
บ่ทันดีบ่ เป็นหยังเลือดจาง
เบาหวานขึ้น
เบาหวานขึ้น
เมื่อวานคือ
ไขมันเป็นจั่งใดล่ะ
ไขมันทันเจาะเบิ่ง
บ่ เลือดเดะ
อิหยังเลือดหมายถึงหยัง
เอ้าบ่ได้เจาะเบิ่งเลือดเบิ่งหยังบ่
จะเจาะเลือดนั่นล่ะเจาะเบิ่งเบาหวาน
บ่
ขึ้นจากร้อยเท่าใดวะ
เลือดจางบ่ยากมีวิธี ซื้อเนื้อมาก้อยเอาเลือดขอเลือดเขาหลายๆ
ดู
<laughs> เพิ่มเลือด มื้อแลงเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งครับ งานที่ศรีสะเกษพนักงานมาหลายครับมื้อนี้เร่งเต็มที่เลยมื้อนี้ 17 กรกฎาคม พร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับ และก็วันที่ 28 ครับ 28 มิถุนายนนี้ครับปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาบ่ได้ก็สามารถรับชมได้ครับ ทางกลุ่มปิด
ปิดฤดูกาล
ของ
ปิดฤดูกาล
สาวน้อยครับ
ปิดฤดูกาล
ถ้าเขา สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ
ศาลากลางหมดแล้วนะ
แม่เฮ็ดมาไล่เฮาเฮ็ดมาไล่อยู่เนาะได้บ่
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
ศาลากลางศาลากลาง
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ
ปิดฤดูกาล ศาลากลาง
ใก
เหม็นเบิดเสื้อผ้ามัน
ล้สิฮอดมื้อหวยออกแล้วก็ให้โชคๆมั่นๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันครับ
จ้า
พูดนะ ครับที่บ้านเด้
มีเสื้ออยู่เด้อจ้า
ตอนนี้มีเสื้อปิดฤดูกาลมาจำหน่ายแล้วครับ
แม่นจ้าพ่อพ่อแม่ FC จ้า
ทักทางเพจได้เลยครับ เพจรัตนาพรแบรนด์
จ้าอยากเห็นพ่อพ่อแม่ FC ใส่ไปปิดฤดูกาลวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า
เดี๋ยวพบกันใหม่
ปิดฤดูกาล
คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ฤดูกาล